เผื่อว่าใครสนใจ อยากจะได้โครงกระดูกไดโนเสาร์นี้เอาไว้ในครอบครองเอาไปเก็บเอาไว้ในคอลเลกชันของตัวเองเนี่ยนะคะนี่จะพาไปดูค่ะ นี่คือโครงกระดูกไดโนเสาร์เซราทอโทซอรัสนะคะ ที่เพิ่งจะผ่านการประมูลไปในราคา 1,100 ล้านบาทค่ะ นี่เป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่ยังเด็กอยู่นะคะของเซราทอโทซอรัสนะคะมูลค่า 1,100 ล้านบาทที่เรียกว่าเป็นการทุบสถิติราคาที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ เป็นการประมูลที่นักสะสมตื่นตะลึงมากๆค่ะกับโครงกระดูกไดโนเสาร์พันธุ์ ยังวัยรุ่นอยู่เนี่ยนะคะพันธุ์นี้ถูกขายไปในราคาที่สูงลิ่วถึง 30.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะในการประมูลของโซเธอบีสในนครนิวยอร์กนะคะ การประมูลเริ่มต้นด้วยราคาที่ 6 ล้านดอลลาร์ค่ะ ก่อนที่จะมีผู้เสนอราคาสูงขึ้นทีละ 500,000 ทีละ 500,000 แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น 1 ล้านดอลลาร์ จนปิดการประมูลที่ 26 ล้านดอลลาร์ค่ะ แล้วก็จะต้องมีการ บวกค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยรวมๆแล้วยอดรวมทั้งหมดก็คือ 30.5 ล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งสูงกว่าที่ประมาณการล่วงหน้าเอาไว้ที่ตั้งเอาไว้แค่ 4-6 ล้านดอลลาร์เท่านั้นเองค่ะ โครงกระดูกชิ้นนี้นะคะ นับเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์สายพันธุ์หายากจากยุคจูราสสิกตอนปลาย อายุราวๆ 150 ล้านปีค่ะ เป็นโครงกระดูกของเซราทอโทซอรัส ไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีแขนสั้น เดินสองขา ลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับ T-Rex นะคะ แต่ว่ามันมีขนาดที่เล็กกว่า ตัวโตเต็มวัยจะยาวได้ถึง 7.6 เมตร ขณะที่ T-Rex เนี่ยจะยาวถึง 12 เมตรเลยทีเดียวนะคะ โครงกระดูกชิ้นนี้ถูกขุดพบบางส่วนตั้งแต่ปี 1996 ค่ะ ที่รัฐไวโอมิงนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งค้นพบฟอสซิลที่มีชื่อเสียงระดับโลก จากนั้นเนี่ยจึงนำไปประกอบเข้าด้วยกันโดยใช้กระดูกจริงกว่า 140 ชิ้นค่ะ แล้วก็ไป ผสมกับวัสดุจำลองบางส่วนนะคะ เพื่อให้สามารถจัดแสดงเป็นตัวได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ เมื่อจัด เสร็จแล้วเนี่ยโครงกระดูกนี้ก็จะสูงกว่า 2 เมตร ยาวเกือบ 3 เมตรค่ะ พร้อมจะสำหรับนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์หรือว่าแกลเลอรี่ส่วนตัวของผู้ที่ชนะการประมูลในครั้งนี้นะคะ นี่เป็นไฮไลท์สำคัญของการประมูลในงาน